แบบว่า คนหักคนแพงกันเลย เว้ายังก็บ่เชื่อเขานะ
สบายดีพี่น้องกล้องปลายเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน สบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เช้าวันจันทร์ที่สดใส อ่ะ นี่ก็มาส่งลูกสาวเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย <coughs> มาส่งลูกสาวมาส่ง พ่อเฒ่าอะไรหรือว่าพ่อใหญ่นางแหละเนาะเพิ่นไปนอนเฝ้าเฮือนให้ แล้วมาส่งมาฮอดตั้งแต่พุ่นละ เจ็ดโมงเช้าพุ่นละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเขา
เนาะเพราะว่าย้านบ่ทันโรงเรียนเด้
และใช่ได้ไปเกี่ยวตายไปตายไปเพื่อนกัน
อายุเงิน
อ้าว
นะ
สบายดีป่ะลุง
เฮ็ดอิหยังกินไปชังก็จิ้มแข้วมา
อืมกินปลา
กินข้าวเลย
อืม
ปิ้งปลา เบิ่งหาปากนะก็มาเบิ่งไกลๆดูให้ปลาลุงเบิ่งดู
มันเป็นตั้งแต่หึง
เบิ่งพอเบิ่งดู เออ แม่นไปหาถ่วงไผบ่
พอ
ไปหาถ่วงปากเขาจะปากมันเป็นนั่น ซบซบขี้ไก่ซบขี้ไก่ซบหยัง หน้าน่ะก็ไปทาวาสลีนใส่โลดนี่หน้าแตกหน้าลอกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็ได้คือกันกับพ่อครับ
แม่อยากได้เด้มึงนะ เราเอามา
ยังได้ไม่กวน <laughs> ถ้าเอาตอนพู้นแหละ ตอนบ่ายเด้อเดี๋ยวพ่อสิไปตัดมาให้ สิไปตัดไม้ไผ่บ้านมาให้
เป็นปีแล้ว
ต่อเด้อพี่น้องเอ้ยต่อ
สวัสดีพี่น้องบ่สุขคนเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่บ้านเฮาเอง บ้านมันหัง
ลูกสาวไปโรงเรียนเลยเด้อพี่น้องเนาะมานั่งกินข้าวแล้วละ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้องมื้อนี้มากินข้าวอยู่บ้าน มาส่งลูกสาวแต่เช้า แกง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอิหยัง
แกงกระดูกพี่น้องเอ้ย
อืม
แกงกระดูก
คุณหน้าคุณตาอยู่บ่พี่น้อง ครัวนี่เนาะ มาส่งลูกสาวก็มาส่งพ่อใหญ่นางนั่นแหละ หลังจากเพิ่นไปนอน เฝ้าเฮือนให้เนาะลงมาทำบุญ
จักมื้อ สองมื้อบ่
บ้านนโมง นอนสองมื้อสามคืน
สองมื้อสามคืน
อืม อืม บ่ทันได้ลองชิมเบิ่งแน่นี่เป็นจั่งใดเนาะ
มันใส่กระปุกนะ อ่ะมันแตกกันนะ
เป็ดตีกันพี่น้องเอ้ยเคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นแต่ไก่ตีกันเนาะ มาเห็นเป็ดนี่ เป็ดผู้ใหญ่โอ้ย ลาบเบิ่งเด้เนาะคือตัวใหญ่แท้ ตาเลือดพี่น้องเอ้ยเอ้า มันตีกันมันยมกันเนี่ยนี่นะ ปีกหล่นขนหล่นเบิดแหละซอยเบิดเลยแหละ กระสางมันพี่น้องเอ้ยปล่อยมันตีกันโดดกระสามกาบ่ยอมกัน บ่ลงกันเนาะ เพิ่นเอาออกแล้วไม่เท่าเพิ่นไหลออกแล้วมันก็เวียนมาตีกันอีก ซ้อนมากอันนี้พี่น้อง เครือขน
ออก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 
บ้านเฮาก็เอิ้นมะเขือคนซะบ่ ภาษาพี่น้องฝั่งไทยเด้เพิ่นเอิ้นพี่ซัง
เพื่อคนเพื่อเอิก
เขือเอิกอืม เขือเอิกติ
จักเอิญเพื่อ
เอิ้นมะเขือเอิกบ่ งามดี
ตำใส่หมูมันแซ่บ
ข้างขี้ไผ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ อืม โหดน้ำมัน
อันนี้มันกำลังเริ่มนี่กำลังเริ่มมันสิสุกแล้วนี่เด้ นี่
อืม
เก็บเอาแล้วแหละนี่ ผู้มักกินตำบักหุ่งมา บางคนเอิ้นมะเขือขนบางคนเอิ้นมะเอิก แต่ก่อนมันเกิดสิเป็นกกน้อยๆบานมันก็ใหญ่
มันเอิก
มันงามแล้วมันถูกน้ำเด็กมันมันสุกนี่ ปิดเอาโลด คือเห็ดมังหุ่งในตู้นั่นนี่ผู้มักกินตำบักหุ่ง
เออบางหุงบ่ได้ค่ะในตู้ แม่นางหลาดดอกเพิ่น
ปิดเอาโลดแหละ
มักกินตำบักหุ่ง
โอ้ มันเหลืองแหละ
มะเขือคนเนี่ย ที่แรกก็โอ้เป็นตาย้านในคนมันนี่ครับกินแล้วย้าน ลงไปปักใส่ปักพุงว่ะ
บ้าน
เพราะมันเป็นขนเนาะ
มันเป็นคนเขาก็มาใส่หน้ามันก็ลูบลูบมันก็ออก
มาแล้วบัด อืม
โอ้ยโตเป็นย่านใส่น้ำยังเอาใส่กล่องแล้วก็สั่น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 คนมันคู่ออกว่าเกี้ยงขับปั้นยังเลย
ใส่น้ำลูบๆ อืม ไอเดียเพิ่นใส่ของสั่นเพิ่นว่า
แจ่วบอง
แจ่วบองกับแกงกระดูกแกงอ่อมกระดูกเลยเนาะ
แกงได้บ่แม่นอ้อมได้ ใส่ข้าวเบื่อ
แกงบ่
ใส่ข้าวคั่วจังอ้อม ใส่หัวจังไข่ได้ ปลาละตำเหนียวเอามาพี่น้องกินข้าวนำกัน
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะแกง
นี่ยังอ่ะ
งัวเนี่ยเนาะกระปิ้งปลานิลเนาะ นี่ลูกสาวมาเห็ดมัน กินอยู่พี่ตอนเช้ามาส่งลูกสาวเพิ่น
มาเด้อพี่น้องเด้อ
คืนเพิ่นกินอยู่บ้านเพิ่น
ข้าวเช้า
เช้ามากินอยู่บ้านนี่ คนหลายบ้าน นี่มากินอยู่นครน้ำแม่นี่ โอ้แม่กระดูกงัวก็แซ่บอยู่เนาะเฮ้ย งัวหนุ่มอยู่บ่
อืมงอหนุ่ม เบิ่งลองเบิ่ง
แค่ดอมเนาะแค่ขัดละ
ไป
บ่แม่นมาพอแซงที่หาย
แม่
พอแซง ดองไผ่
เอามากิน
เอามากิน เอากี่ก็ได้ไม่ได้ มาเลยใช่ป่ะ ไม่ได้ไปทำงาน อยู่บ้านเนี่ย
นี่นะครับ
เจ็ดคำ หลายมาเจ็ดคำ
แต่งพร้อมกันเนาะ
แต่ป้องกันอะไรมันจะเปลืองเขาว่า อันนี้เท่านั้นเลย มีงานสอนกัน เปลือง สำหรับข่อยคือเก่า ช่วงคือเก่า เจ้าได้ใช่ไหมมือใด โหเลยบ่
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าแล้วก็เชยอยู่บ่
เฮ้ยหมูเหลือแล้วแฮมเหรอ
ยันแน่ ยันอันเขาสิเห็นอันนี้มันก็ขมั่งกับอันก่อนบัดเด้ เนาะ
อืม
มันจังเอาแฮม
ยันว่า เกี่ยวเขาแล้วจังเถอะ
บอกแวนไปเก็บคำ
จะทำทอดไง
ไม่ใช่
มาเลย
มานะ
แรงใช่ค่ะ
อ่ะเป็นทางเพื่อนผู้หญิงค่ะ
เราลองนะ
อืม
แล้วพี่บอกคนหลายดอกสนุก
มีบ้านไหนก็
เอาไปเฮ้ย
ฮะบ่เห็นชับ
อืม
เขาบ่ได้มา
อืม
ไม่จะเอาน่ะไปหายบ่
กินที่ซื่อๆบอก
อืม
ถึงแม่ไหม
เอายังให้เขา ไปกินซื่อๆไปกินน้ำเขา
เผ็ดนะ
เจ้าบอก
แหวน
เขาบอกเจ้านี่นะ
มาเด้อเบิดสุขุทุกคนข้าวเช้า
พอมาไพ่มาแล้วบอกเลยว่า พอมาไพ่หมอ มาคือไปแล้ว
อันละมาของเช้านี่นะบอก
อืม
บ้านนั่นก็ไปนะ
เราไปลอง
ลองกันลอง
อืม
เนื้อ
หืม
เปลี่ยนมาสู่กินกล้วย
อยากเป็นมือถือ
อืม
เราจะไป เรายังมามาบางนี้เราก็มาแหละ ไปแล้ว
เป็นหัวสื่อ ใครอยู่ดอกมันไกลๆนี่ ไม่ได้ไป
เอาหนูไทยจุ๊บไป
เหลือจักไปเจ้าวะ
อ่ะไพ่ไก่เขาลอง ว่าเอาไทย มันก็บอกเพียงเลยแก่
อ้าว ก็เรียกว่ารถแบบเมารถเขาจะไปคันหนึ่งเหมือนเลยน้องก็ขี่ไป
ตักมามาชน
อืม
ไทยไป
ไปบ่หลายคนครับ
บอกอะไร
ไปบ่หลายคนเอ้ยน้องสามสี่คนเหรอ
นะ
พอแล้วเหรอ
อืม สบายเลยนะ
ไปนั่นคือนะไปหลับซื่อๆเขาบ่ได้มาผูกคอต่อแขน
แล้วเราไปซื้อ
เขาอยู่ยังว่า
ไปซื้อ
ผูกแขนแล้วจึงได้ไป เป็นเนาะ
ไปขึ้นน้ำตาลนะเชื่อ
เป็นอย่างนั้นบอก คือหน้าไปคนค่ะ มีอะไรครับ
สองคน
ขึ้นหน่อย
มือประคอกันหลายคนแล้วมือประคอ
จะทอดเงินกัน
เออ จะไปหน่อยจะไปสองคนจะแพ้เขาบอกว่า
ปงเงินก็มีแต่ผอมก็นะบ่าวฮะ
โอ้ยแซม ไปขอกับหลายคน
ยังสิแต่งอยู่บ่
เขาแหละ
เพราะว่าแต่งนี่จะหาเงิน มันหาหาเบิดเลย
แล้วบริเกลือมันเขา
เขาก็บ่ได้มาทวงเขายาแล้วแต่งแต่งแต่งแล้ว
ทวงยังเขาแต่งแล้วเนาะ ว่าสิทวงดอกสองดอก มันแต่งสองดอก
เขาว่า
ฮะ
ไปเถอะเงินมาจะมาเฮ้ย ว่าเฮ็ดเป็นยังไงที่เราเชื่องัวอีกคือเก่าว่ะ
โอ้ย
มันเขาเอาหายเบิดเลย
เฮ้ย
มามีกินข้าวมี
ไปแต่ทางมอนะที่เหลือ
มาเด้อนะสาว
นี่มาตัวก็ไม่ได้
นี่คือหนึ่งตำหัว
ซื้อมาตัวทองคำ
ซื้อของทัวมาให้พอซ้ำยังประจำเลยยังไม่เนี่ยยังตู้คือเรา
โอ้ยเดินแล้ว
มันเป็นตำสามผัก
แล้วมากินยังคือว่าปลาถือไปให้นั่นก็ยังอยู่ในตู้คือเรา
เราก็กินปลาคอนั่นเด้ กินสองโต มึงสมมติกะ
เขียดก็มาเบิดมาส่งมาเขียดตายเบิด ตักขึ้นกินยัง เราเห็นที่ทางนี้นะ
ผมไม่มาถึงเยอะ
เขาก็ตู้
มื้อหนึ่งก็ต้มเคียง มันคนเดียวช่วงหาหกโต มาหากระต่ายวันนี้ตอนเพล
ต้มมาให้มันเบิดก่อน
วานนี่พอกระแจวแล้วนะ แจวพอเขาน้อยตัวหนึ่งกะกุ้มทั้งเพลนครับ
อืม เดี๋ยวก็คนหน่อยตัวนั้น โอ้ย กินประหยัดคักเนาะ
คือคนเดียวแน่นอน
มีผู้เดียวแล้วนะ แล้วมาชุกุนนี่ปะพื้นแต่อีกคนใด ถ้ากินเพียงเขาก็ยังจกลงมา อยู่ผู้เดียวแต่เฮ็ดเมียนายนะเออ
เขาฮะ ฮักกันหนึ่งตอนนั้นแรงวาดแรงมือชื่นนะ เขากินในเขาอันนั้น ตอนแรกก็กินเขาเย็น มันต้นหนึ่งเขา
ไปแน่แล้ว
เป็นยังไง
เอาแล้วมันเหลือง
ตับอ่อนเพลียในเรื่องเนาะ เขาก็ไม่มี
เนาะ
เหลืองนะ
อ่านคือกินเนาะเล็บมันก็คือกินนี่โลดแล้ว แต่ไปถ่ายเบ้ากับ คือน้ำกระเพนโลดแหละ บ่ธรรมดานะตายไวหรือเปล่า
บ่
อืม มึงตามทางไหนล่ะ
เอาหมอกมาให้ดิ
บ่ตายโรคตับ
ก็โรคตับเนาะ
นั่นนะ
มันตูมขึ้นมันหวดลงตับแล้วก็เกิดมะเร็งแล้วแล้วบัด
จากที่อ่อนเพลียที่แรกเขาก็อ่อนเพลีย เรื่องอ่อนเพลีย
แล้วเช้าท่านปุ๊บ ตับมาถาม
มันบ่ต่างหยังกับ น้ำหัวเนาะ หูน้อยๆแล้วปะไปเรื่อยลังไปมันก็ขาดบักใหญ่มันอัดบ่ได้ นี่ก็คือกันแล้วมันน้อยเห็นได้กันยังได้ เอาครัวไว้
อืม ตักดูพอ เอาน้ำมันมา ตักตอนนี้ก่อน เอ้ยมาเลย มือสั่น ตอนนี้นะ มันบ่หยาบเนาะคนเดียว
มันน้อย
บ่เนาะ
คนบ่หลายบ่ทางเหนือเนาะ
ฮะ
คนบ่หลายบ่ว่า
มึงไผ
บุญนี่
ไป
หลายมากิน
อืม มาใครอ่ะ
ตายของเขาตายโอเคพี่น้องเอ้ย ลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เขา
จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง
จับ
ชอบเสียงเพลงเขาไปจากเนาะขอบคุณขอบคุณอะไรเขาเอาเบิ่งมาชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กินข้าวเช้ากับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นมื้อนี้เนาะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละไปละสบายดีสวัสดีครับผม